เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการ operation นะตัวอย่างการ operation กัน ข้อนี้ให้เอกภพสัมพัทธ์มาใช่ไหมหนูแล้วก็มี A B C มานะสั่งให้หาข้อที่ 1 A prime ข้อที่ 2 B prime ข้อที่ 3 C prime แบบนี้ เราเริ่มจากหา A prime กันก่อนเนาะA prime หลักการคืออะไรเนาะการหา A prime คือ
การหา A พาม
ไม่เอา A ไปดูใน U ที่ไม่ใช่ A ก็คือไม่ใช่ 1 3 5 7 9 11 เหลืออะไรบ้างใน U ใน U ที่ไม่ใช่ 1 3 5 7 9 11 เหลือ 2 4 6 8 10 12ได้แล้วเช็คถูกต้องไหม
4 6 8 10 12
ต่อไปC คือ 2 4 6 8 10 C prime ไปดูใน U ที่ไม่ใช่ 2 4 6 8 10 ไม่ใช่
ครับ
2 4 6 8 10 ใน U เหลือ 1
2
3 5
7
7 9 11 12 ต่อไป
9
B prime ก็ไปดูใน U ที่ไม่ใช่ใน B ใช่ไหมใน B มี 3 4 6 7 8 12 เธอตัดตรงนี้ออกเหลืออะไรใน U
1 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคป่ะ
5 9 10 11 ครับ
เราก็จะได้ A prime B prime C prime มาแล้ว ถูกไหม
ถูก
ต่อไปข้อที่ 4 ให้เธอหา A union B
เท่ากับ
ข้อที่ 5 ให้เธอหา A union C ข้อที่ 6 ให้เธอหา
B
B union C เดี๋ยวเราหาตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวครูใช้ปากกาสีน้ำเงินก็แล้วกัน มาดูนะ A union B union คือการรวมกัน
ครับ
เอา A กับ B มารวมกันได้อะไรบ้างสมาชิก
ได้
มี 1
1 2
3
5
4 ด้วยดิ
4
4 5 6 7 8 9 11 12ตรงไหม
5
ต่อไปไปดู A union C เอา A กับ C มารวมกัน A กับ C เอามารวมกัน ได้
1 2
ไปไหนละได้อะไรเนาะ
1 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ต่อไป B กับ C เอามารวมกัน
2
B กับ C เอามารวมกันได้ 2 ได้ 3 ได้ 4 ได้ 6 7 8 10 12 ตรงไหม ตรง อันนี้คือข้อ 1 ถึงข้อ 6 ตามนี้นะ
ครับ
ต่อไปไปดูข้อ 7 เดี๋ยวครูขึ้นหน้าใหม่นะ ข้อ 7 ให้หา อะไรเนี่ยโฆษณามาบัง ข้อ 7 ให้เราหา A union B และ prime แล้วก็ข้อ 8 ให้เราหา A prime intersect B prime ซึ่งแน่นอนเด็กฉลาดรู้เลยว่าข้อ 7 กับข้อ 8 มันต้อง
ครับ
เท่ากัน เพราะมันคือกฎของเดอมอร์แกนใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นถ้าเราทำตรงๆ เราไปเอา A union B มา prime ก่อน เมื่อกี้ A union B ได้อะไรนะ ย้อนไปดูดิ
A อยู่ใน 1 3 4 5 6 7 8 9 10
1 3 4 5 6 7 8 9 10 คือตรงนี้นะ
7ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะ prime ครูเขียน prime ด้านล่างเลยได้ไหม จะได้เห็นนะครูเขียนตัวนี้นะ A union B แล้ว prime ทำไงหลักการ A union B แล้ว prime ไปดูใน U ที่ไม่ใช่ A union B ใน U เนี่ยที่ไม่ใช่ 1 3 4 5 6 7 8 9 11 12เนี่ยเหลืออะไรบ้าง 2 ยังไม่โดน 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือ 2 กับ 10 ใช่ไหมเนาะ
ครับ
ใช่ปะใช่ ต่อไปอันนี้หาอีก A union C แล้ว prime หาไว้
A
ไปดูใน U ที่ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เหลืออะไร
6 9 10 11เหลือ12
เหลือ 12ไหนๆก็ไหนๆหา B union C แล้ว prime อีก
หนึ่ง
ไปดูใน U นะ ดูใน U ตรงนี้ที่ไม่ใช่ 2 3 4 6 7 8 10 11
1 5
หนึ่ง
12 ที่ไม่ใช่
9
2 ที่ไม่ใช่ตรงนี้เหลืออะไร
1
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใช่ไหมเนี่ย
5 9 10 1
มันคือข้ออะไรที่ครูหามาเนี่ย
ข้อ
มีปะมีบ้างไหม
มีข้อเดียว
มีข้อเดียว
ข้อ 7 8
โอ้โหสารแหนหาซะเยอะเลย มันที่ครูหามามันตรงกับข้อที่ 7 ใช่ไหมเนาะ
ใช่
มันตรงกับข้อที่ 7 นะ ข้อที่ 7ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ได้ 2 กับ 10นะ2กับ
2 กับ10
10 ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องเท่ากับข้อที่ 8 ใช่ไหม
2กับ10
2 กับ 10 ด้วย เพราะอะไร เพราะ A union B แล้ว prime จะต้องเท่ากับอะไร A prime intersect กับอะไร B prime ดังนั้นถ้าไม่เชื่อ
บีครับ
เธอก็ลองไปเอา A prime กับ B prime มา intersection กันดูซิว่าจริงไหม
ครับ
ลองไปดูนะ A prime กับ B prime อยู่นี่
ครับ
ลองเอามันมา intersection กันซิintersect ก็คือที่มันซ้ำกันจะเห็น 2 จะเห็น10หมดยัง
หมดแล้ว
มีแค่2กับ10ใช่ไหม
ครับ
แล้วเธอไปดูว่าตรงกับที่กูใช้คุณสมบัติไหมตรง เข้าใจยัง อ่ะต่อไปไปดูข้อ9หน่อย ข้อ9หา A union B union C สิ หมายความว่าเอามารวมกันใช่ไหม
อืม
ครับ
เอามารวมกันอ่ะเอา A B C มารวมกันเลยได้อะไร
หนึ่ง
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เอาได้
สอง สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด 12
U นี่
ครับ
ได้อยู่
ได้ U ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยข้อ10 A union B union C แล้ว prime มันก็คือ U prime U prime ก็ต้องได้
อยู่ พาม เซตว่าง
เซตว่าง และข้อ11ให้หาอะไร A prime intersect B prime intersect C prime นะตัวนี้มันก็คืออะไรเนาะก็คือ A union B union C แล้ว prime ใช่ไหม
ครับ
มันก็คือเดอมอร์แกนใช่ป่ะ
ครับ
เดอมอร์แกนอีกแล้วดังนั้นตัวนี้เราก็แอบไปเอาข้ออะไรมาข้อ10 มาตอบมันก็คือ
ข้อ10
U prime ก็ต้องได้เซตว่างเพราะ2ข้อนี้มันเป็นไงเนาะ มันเท่ากัน ต่อไปข้อ12 A ลบ B
อืมหนึ่ง
อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ไปดูดิ
หนึ่ง
หนึ่งใช่ หนึ่งห้า
ห้า
11
11 หนึ่งห้า
อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B โอ้โหอย่างนี้ดูยากเธอ อย่างนี้ดูยาก ถ้าจะให้ง่ายเธอต้อง เขียนแผนภาพ
วาด
ครับ
ครับ
A กับ B ที่ซ้ำกันคืออะไรนะ ย้อนไปดูดิ
B
ย้อนไปดูนะ
A กับ37
A กับ B ที่ซ้ำกันคือ3 กับ 7 3กับ7ใน
37 กับเจ็ด
A ยังเหลืออะไรอ่ะเดี๋ยวกูย้อนมาดูเดี๋ยว คนที่ดูออนไลน์ไม่เห็น ที่ซ้ำกันใน A คือ3กับ7 A กับ B นะ3กับ7ใน A เหลือ1 5 9 11ใช่ไหม
ครับ
1 5 9 11อ่ะเธอเขียนอย่างนี้1 5 9 11ทันปะไปดูใน B ใน B ที่ ตัด3กับ7ออกใน B เหลืออะไร
สี่
4 6 8 12เดี๋ยวครูเขียน4
แปด
6 8 12ใช่ไหมอ่ะสั่งให้หาอะไรวะเนี่ย A ลบ B ใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้กูไม่ได้เขียน C มาด้วยนะเพราะกูจะหาแค่ A ลบ B กูก็สนใจแค่ A กับ B
ครับ
นั้น A ลบ B อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B เหลือ1
หนึ่งห้
ห้า
5
า
เก้า
9
เก้า
11
11
11
ไม่ใช่ครับ หนึ่ง
โอเคไหม
ครับ
เอ็ด
ข้ออะไรต่อหนู
ข้อ 13
13 A
A ลบ B prime A ลบ
B
B prime ทุกคนดู เธอจำสมบัติได้ปะเราสามารถเปลี่ยนผลต่างเป็น intersect แล้วก็ให้ใส่ prime ด้านหลัง
โอ้
prime เจอ prime prime หลุด มันคือ A sec B A sec B ถ้าเธอตาไม่บอดเธอเห็นเธอตอบได้เลยคือ
กับ
3 กับ 7 ใช่ไหมเนาะ
3กับ7 ใช่ครับ
ง่ายไหม
อุ้ยง่าย
จำเอาไว้นะเทคนิคนี้นะถ้าเธอไม่แปลงนะ
ทำสูตร
ทำตรงๆเธอก็จะวุ่นวายกับชีวิตใช่ไหมเนาะ
ใช่
ต่อไปข้อ14
A
A อะไรวะ A
A
sec B prime
เซก B พาม
เอ้ยถ้าเธอจำได้เนี่ยมันคือ A ลบ B ใช่ไหม
A ลบ B ครับ
ใช่ป่ะเธอก็ไปยืมข้อ ข้างบนมาตอบ A ลบ B คือ1 5 9 11หรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้เพราะ A ลบ B คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือ 1 5 9 11 ตรงกันไหม้
โอ
จะทำหรือจะดูแผนภาพเอามาตอบก็ได้
โอ
ดูแผน้ภาพก็ได้นี่ไง A ลบ B คืออยู่ใน A
ครับ
แต่ไม่อยู่ใน B จะใช้วิธีไหนเลือกเอานะ
ครับ
แต่ถ้าครูบอกเลยถ้าง่ายสุดคือเขียนแผนภาพก่อน
ครับ
นะต่อไปข้อสุดท้าย A
A
ลบ B ลบ C A ลบ B ลบ C หมายถึงอะไร
A ลบ B
เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้เนาะเพราะว่าไม่งั้นครูจะไม่มีที่จะเขียนแล้วมันเต็มไปหมด อ่ะเดี๋ยวขอดูตรงนี้นะแล้วทำตรงนี้เลย นะให้หา ข้อสุดท้ายให้หา A ลบ B แล้วก็
ลบ
ลบได้อะไรไม่รู้แล้วไปลบ C ต่อใช่ไหมเนาะ
ครับ
แล้วเวลาทำเราทำวงเล็บก่อนนักเรียนดู วงเล็บคืออะไร A ลบ B A ลบ B คืออะไรอยู่ใน A
อยู่ในเอ
แต่ไม่อยู่ใน B ดูอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B คือ
หนึ่ง
อืม
หนึ่งห้าเก้า
<laughs> เมื่อกี้ไปดูเมื่อกี้ A ลบ B คือ1 5 9 11 ใช่ป่ะ
9 11 ครับ
A ลบ B คิดตั้งนาน
1 5
1 5 9 11แต่ต้องไม่อยู่ใน C อ่ะ
ก็
ใน C คืออะไร
2 4 6 8 10
2 4 6 8 10
ใน C คือ2 4 6 8 10แล้วใน C เนี่ยเธอดูดิมันมี1 5 9 11อยู่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าไม่มีมันก็ต้องได้อะไรเลย
1 5 9
ก็ต้องได้1 5 9 11เลยก็คือต้องได้ A ลบ B ใช่ไหม
ครับ
จบ โอเคป่ะนี่คือ การนำเอา operation ไปใช้นะ
ครับ
ครั้งหน้าเนี่ย สัปดาห์หน้าถ้าเกิดครูไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวครูจะส่งไลน์ไปบอกว่าหยุดไหม
ได้ครับ
ถ้าไม่หยุดเราจะเรียนการพิสูจน์แล้วก็พวก การหาจำนวนสมาชิก
ครับผม
เวนไอ้พวก โจทย์อะไรนะ
อ๋อเลขโจทย์
โจทย์ปัญหาใกล้แล้วนี่ใกล้จบแล้วนะ
ของเซต ใช่ครับ
เพราะว่ากูสอนหนักอยู่นะ